สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เราก็มาซื้อสายยางนะคะ ให้แม่ดานะคะ หลังจากที่เราส่งของเสร็จนะคะ ไปดูสายยาง ซื้อสายยางเนี่ยค่ะ นี่นะคะ สายยาง ส่วนภาษาก็ซื้อยาให้พระนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ เอาขนาดนี้ค่ะ ขายจังไดคะ
กิโลละแปดสิบบาทค่ะ
กิโลละแปดสิบ เอาห้าโลจักบาท
สี่ร้อยค่ะ
เอาห้าโลค่ะ ซื้อสายยางผู้ใหญ่ใจดีให้แม่ดาซื้อสายยางไปรดน้ำต้นไม้น้ำผักนะคะ ให้ป้า ก็เลยให้มาซื้อ ฝากมาซื้อนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อันนี้ให้โน่นภาษา ซื้อยาให้พระ ได้ละ
ของฝากป้าดาบอกโอ้
ของฝากป้าดา
ได้แบกเมื่อเลย
แบกได้เลย
ยาก็ซื้อแล้วเรียบร้อย
ยาก็ซื้อแล้ว
ยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อกับยาแก้หวัด
ไป ได้แล้วของฝากป้าดา ตึ้ง จอดร้านค้านะ ให้ภาษาซื้ออะไรให้พระอีก เครื่องดื่มบ่เป็นเครื่องดื่มหรืออะไรเนาะซื้ออะไรให้พระ ซื้ออะไรไปฝากลุงเสือ น่าจะซื้อเครื่องดื่มทุกคน น่าจะซื้อไปฝากลุงเสือด้วย ตอนนี้ก็พาภาษาแวะนะคะ ซื้อของให้พระนะคะ แล้วก็อ่า ซื้ออ่าสายยางเนาะให้ป้าดาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีก็ให้ป้าดาซื้อสายยางเนาะก็ฝากผู้ซื้อแล้วก็ส่งของแล้วซื้อของให้พระพระอ่าพอดีอ่าว่าจะแวะเนาะไปหาเบามืดนะเบามืดหาย <laughs> คิดว่ามาหาพระเนาะก็เลยแวะไปหาพระก็บอกว่าปวดเนื้อปวดตัวนะคะ รู้สึกเหมือนจะคันเนื้อคันตัวไม่ค่อยสบายเนาะก็เลยอ่ ซื้อยามาให้ด้วยนะคะว่ามาส่งของบ้านม่วงก็ซื้อยามาให้หน่อยก็เดี๋ยวแวะเอายาไปให้พระนะคะเพื่อนก็ อ่าเขาเรียกว่าพัฒนาวัดเนาะพัฒนาวัดนะคะเพื่อนก็ ตัดต้นมงต้นไม้นะคะตัดต้นไม้ทำอะไรแบบพัฒนาพื้นที่ที่วัดเนาะวัดป่าห้วยบงนะคะแล้วก็ สาธุบุญกับเพื่อนนะคะ อืมแล้วก็แม่พระเพิ่นก็มาซื้อยาให้แล้วก็ช่วงนี้นะคะไม่ว่าแต่ว่าเราทำงานหนักอะไรเนาะอากาศมันเปลี่ยนนะทุกคนอากาศมันเปลี่ยนก็เลยอ่าอาจจะคันเนื้อคันตัวอาจจะไม่เหมือนไม่สบายเนาะแล้วก็เป็นหวัดเป็นไอกันนะคะบางทีกลางวันก็ร้อนนะคะกลางคืนก็หนาวตกเย็นมาก็หนาวนะคะป่ะเดี๋ยวเราก็เอายาไปส่งให้พระนะคะ ไปด่วนมาด่วน
อยู่หัวเมื่อน้ำเด้อถุงโอ้ย
ถุงยัง
เอาไว้เต้น
ก็คือบ่เอาขึ้นรถให้
โอ้ยบ่ได้นักไอ้ปูมันน่ะ น้าแห่งกล้ามห้ายัง
นัก
เฮ้ย
อย่าว่า
ตันหน้า
ฮุบเอาเบิดปุจักอีหยังเป็นอีหยังทุงหมากกระปุกบ่ตัก
เอาก็ยังว่ามันบ่นั่นเด้อมันยังบ่แห้งเลย
นะบ่ถุงดำนะบ่
เออ
ยกบ่ได้ดอก
บ่ได้หนักมันนี่เอาไหมแม่
พี่ละยกฮะ ไปไปหันเดเพิ่นทาหับเอาอยู่ฮะ อย่าลืมเด้อแนวเพิ่นสั่งค่ะ
อะไร
ก็ยาตัว
เอาเอาน้ำแข็ง
ลูกไป
เออเอาใส่แล้วบ่ใส่บ่ได้แล้วลืม
ถ้าเราไปทางไหนเนาะโทรกับบ่รับอ่ะ
จ้า
บ่เห็นเลยแม่นบ่คนหายไปเลย
โทรบ่รับ
จักกิลี่อยู่ใส่
เอาน้ำแข็งสิละลายได้
แข็งมาใส่ใส่กระติกนี่
สั่งแนวสั่งสองได้สี่พุ่นน่ะ <laughs> ใครแต่บ่มาตัว
เออ
เนาะ ให้กูบ่แวะให้กูบ่แวะมาอยู่ยังวะ
สั่ง
เออ
สั่งแต่ยาแก้ปวดได้อันพุ่นจักอีหยังต่ออีหยัง
พุ่นสั่งสองได้สี่พุ่นน่ะได้ห่อข้าวต้มขนม
เบิดร้อยกว่าพุ่นแหละ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วจะเรียกร้อง
<laughs>
บ่ได้บุญเพิ่นว่าน่ะ
บ่ เฮ็ดอะไรบัดนี้
เฮ็ดทุ่งหมากกระบกคือสิยกขึ้นบาด
อันไหน ให้มันแห้งแล้วจังเผาตะแลงหมดละ
อันใด
ให้มันแห้ง
โอ้ยแรงมันก็บ่แห้ง
มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึง
มันบ่แห้งก็รอมันแล้วเจอไฟ
มันซะสิไปแห้งง่ายปานนั้น
มันมีตัวหญ้าแห้งอยู่
ใบมันน่ะแม่นอยู่แต่ว่าก้านมันสิมาใหม่เนาะ
การมันเอาไว้ฟื้น
โอ้
มื้ออื่นมื้อตึง
ตัวตัดออกจากสายไฟนี่มัน
แม่นหั่นแหละ
ยามลมหยานมัน
มันใหญ่มาแล้วมันยาก
ขาดขาด
โอ้ยอย่าอย่าไปเผาใส่สายไฟได้
อีหลีแล้วใส่
ว้ายก็สิไปเผาใส่เลยเนาะ
เออ
บ่ฮอดดอก
เอาละแป้นเอิดเติดอืม
ก็สิเอาลงพุ่นอยู่
อ้าวมานี่สร้างง่ายกับเฮีย
ไปไปไป
ไปนำหาโลด
ไปแบกอะนะ
บ่ได้หนักไปยกเบิ่ง
<laughs>
เพิ่นสิมาใส่เฮาอยู่เฮาไปกวดก็ไปกวดหั่นแหละ
อ้าว
บ่ได้หนักมีแต่หมากบ
โอ้ยอันใดก็บุญให้กับท่านให้ก็เอาให้มันสุดๆละแม่
เอาเพิ่น เก็บเพิ่นก็ไปเก็บมาให้แล้ว ยังสิมาใส่เพิ่นยกให้อีกอยู่
มัน เอาถือถือกล้องให้เพิ่นว่าเพิ่นสิยกลองเบิ่ง
เออวางไว้นั่นล่ะ
อย่าว่าบ่นักกูเอ้ยพัดที่ดินที่ดอนฮุบเอาเบิดเอาโลก
นักได้ภาษาเพิ่นถือกล้อง แม่นบ่ภาษาเจ้า
ลองเบิ่งดู ไปสิ
โอ้ยผัดยามเฮ็ดยามจังซี่ก็จมแต่ผัดยามเฮ็ดแล้วได้กินบัด
กูลองโอ้ ยนักวะ
แซ่บแท้เด้หั่น
นักค่ะแล้วเฮ้ย
นักวะ
พวก
เดี๋ยว
สิบ่นักกันนี้ฮอมาขี้หิน
เอาไป
โอ้ย
เอามาจกไปกวาดเอาพุ่นเด้
พูดอะ
ภาษาเจ้าเบิ่งสิบ่นักอันใดมาขี้หินเนาะ
ก็ ก็ฮะว่า ที่ดินที่ดอนก็ฮุบใส่เบิดที่บ่อยมันหนักจังโอ้ยคุณอะ
ก็มันบ่แห้งไงเฮ็ดจังไดซั่น
ยกผู้เดียวบอกนิดนึงอะ
บ่ได้แม่น
เป็นบาปเอาดอก เอาคุณให้โลก
บ่ได้แม่นไปเก็บยามมันแห้งไว้เนาะคือจังอยู่นำไร่นาน่ะ
โอ้ ยบุญบาปเลย
โอ้ยเอาบุญให้ก้อนใหญ่พะโล ไปเลือก
บ่นักดอกที่
โอ้ย
ได้บ่นะ
พูดพอมาขี้หินก้อนบักใหญ่ผู้
จักที่ดินฮุบใส่เบิด
มันสิไปนั่งเลือกอยู่นำมันก็โอ้บ่ได้แหละมันบ่แห้งแหมมัน ร่นใหม่ๆน่ะแหม
เออ
อ่าหาเวียกอีก
ไปนั่งเหนียวยังมา
อันอันตัวบ่ทันได้กินเปลือกมัน
ก็บ่ได้คือไปนั่งกวาดเอานำไร่นาหนิหุ่นหมากจมดินอยู่ก็ไปกวาดเอา
อืม
มันบ่ทันได้ร่อนเลย
นั่นก็ยังหลายอยู่เด้นั่นไปกวาดเอาอีก
ไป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  เมื่อยละ
นำหาเด้อโทรให้แล้วเราบ่รับก็เบิดปัญญาล่ะ
ไปตามหาคนหายต่อไป จักก็ไปท่าแพ่แว่อยู่พุ่นกับ มาถึงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะถามแม่ดา ซื้อมาให้แล้วสายยางน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนให้ไปต่อไหน
ผู้ใหญ่ใจดีอ๋อจำได้แล้ว <coughs> คุณแม่ผักกามาศ
เออ คุณแม่ผักกาวาด
เออ ที่ให้ซื้ออ่า ปุ๋ยขี้วัวปีที่ผ่านมาห้ากระสอบเพิ่งจะได้ปีนี้ สั่งปีที่ผ่านมาเพิ่งได้
<laughs> เออ
และผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะแม่ผักกามาศยังให้แม่ดาซื้อต้นมะม่วงแล้วก็ต้นลำไยสองต้น แต่ว่ามันหายไปแล้วต้นลำไยสองต้นนั่นน่ะ
คือมันตาย
นะ
อ๋อ น้ำท่วม
เออนั่นแหละ
เออ แล้วก็
เหลือต้นมะม่วงอยู่หนึ่งต้น
เออ
ปุ๋ยก็ซื้อมาแล้ว
อ่า
แล้วท่านก็เห็นว่าต้นผักหวานป้าที่ย่าที่เอามาปลูกทางด้านโน้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีสายยาง
เออ มันไม่มีสายยาง ก็กลัวมันไม่รอด
อ๋อ
เลยให้แม่ดาน่ะ ให้แม่ดาน่ะไปซื้อสายยาง แล้วก็ไปรดให้หน่อย ไปดูแลให้ป้าหน่อย
อืม
นั่นแหละ
นี่ไงไอ้ป้าเพิ่นต่อน้ำอ้อมเพื่อนเลย มันอาจสิออกอยู่นะ เจ้าเสียบหูใดก็ได้
ก็พุละเสียบข้างหลังพุละ
เสียบทางข้างเฮือนทางครัวเก่าพุ่นเนาะ
จ้า
หรือว่าโอ้ยหลังเฮือนลุงพันธุ์ไง
แมนก๊อกนั้นก็มี
หลังเฮือนลุงพันธุ์เออ แล้วก็ดึงมาแล้วก็ลากตรงนี้
เออ นั่นแหละ ไหนไปดูที่สายยางหน่อย
ไปไปเบิง
อืม
ซื้อมาไอ้ห้ากิโลได้ ห้ากิโลพอไหม
ก็ตามงบมาละ
เออ ซื้อมาห้าโล เยอะไหม ยาวไหม นี่ไงห้ากิโล
เอาเท่านี้เนาะโอเค
ก็เอาตัวอย่างแบกตัวอย่างไปให้เขาผู้ใด
เอ อขอบคุณปุ๊มาก
อืม
มาแล้วจะได้เอาไปต่อข้างหลังจะได้ไปรดผักหวานแล้วก็ต้นต้นอะไรที่เราไปปลูกกันน่ะ ต้นหมากมังคุดต้นหมากลองกองต้นหมากอะไรอยู่ทางด้านหลังนั่นน่ะบ้านป้านั่นแหละ
อื ม อืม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 
ก็จะได้ รถมีสายยางแล้วนั่นแหละก็ขอบคุณเด้อ
อืม ขอบคุณคุณ
ขอบคุณคุณแม่ผักกามาศ
ที่เป็นสะพานบุญเป็นอันนี้ให้ที่วังปู่เราเนาะอืม
จ้า
ที่ช่วยเหลือเจือจุนกันนะคะกับป้าดูแล
นั่นแหละ ท่านให้งบมาห้าร้อยก็ซื้อตามงบนะ
อยู่ตามงบห้ากิโล
จ้าซื้อตามงบ
จ้า โอเค เราก็ทำภารกิจเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไม่ดาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เฝ้านา <laughs> เหมาะแม่แม่สองคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ